CPO เนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอาหาร
ถูกต้อง
ก็จะเน้นเรื่องของอาหารนะคะไปมอบให้กับเด็กๆโดยมุ่งเน้นเรื่องของมื้อเช้ามื้อสำคัญค่ะ นี่คือสถานที่จำลองโรงอาหารค่ะเพื่อที่จะสาธิตการทำอาหารเช้าแบบง่ายๆแล้วก็มีประโยชน์ให้กับน้องๆหนูๆนะคะได้รับรู้กันแล้วก็จะได้นำไปทำที่บ้านด้วยสนุกมากจริงๆค่ะเพราะว่าน้องๆเนี่ยบอกว่านอกจากจะได้อิ่มอร่อยแล้วได้รู้ด้วยว่าอาหารเช้าสำคัญอย่างไรนะคะจะได้ไม่ต้องมาแบบตื่นสายเพื่อที่จะแบบอดมื้อเช้านะคะมัวแต่แบบแต่งตัวก็แทบจะไม่ทันอยู่แล้วนะคะภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากคุณปิยวัฒน์ทิตะสัทธาวรกุลรองประธานกรรมการบริหารบริษัท
ค่ะ อืม ค่ะ
CPO จำกัดมหาชนคุณดักลาส สจวตเอเลียสกรรมการผู้จัดการภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บริษัท AB Food and Beverage ประเทศไทยจำกัดบริษัทผลิตภัณฑ์โอวัลตินค่ะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานนะคะ ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเช้าอิ่มท้องน้องมีสุขค่ะส่งเสริมให้น้องๆได้ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็เป็นการสมทบทุนกิจกรรมโครงการเพื่ออาหารเช้าที่มีคุณภาพสำหรับเด็กได้โอกาสด้วยค่ะโดยมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน CCF ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ในงานวันนี้นะคะก็นางเอกสาวหน้าหวานน้องออมสุชามานะยิ่งจากฟูลเฮาส์นะคะวุ่นนักรักเต็มบ้านก็ไปร่วมสีสันนะคะสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกสนานแล้วก็ร้องเพลงให้กับน้องๆได้ฟังกันด้วย
ค่ะ
แล้วก็ในงานวันเด็กนะคะเมื่อวานนี้วันนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยที่สวนสัตว์ดุสิตหรือว่าเขาดินซึ่งงานนี้เขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยเขาไปร่วมงานก็ได้รับความเพลิดเพลินกับกิจกรรมนี้มีเกมให้เล่นเยอะแยะมากมายเตรียมเอาไว้ให้พร้อมกับรับความรู้สึกดีๆกลับบ้านไปเต็มอิ่มแล้วก็อบอุ่นนี่มีโอวัลตินด้วยไหม
ใช่โอ้เด็กๆชอบไปยืนต่อแถวกัน
โอวัลตินนี่ เด็กๆนี่เราก็กินละเกิน
คนละถ้วยคนละแก้วเย็นชื่นใจ
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็แบบเฝ้ารอเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีรถโอวัลตินวิ่งผ่านมา
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
นะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ